การแช่น้ำยาเร่งรากให้มันสำปะหลังนี่กับบ่แช่น้ำยาเร่งรากนี่มันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะ ผมสิเว้าสู่พี่น้องฟังครับที่นี่ พี่น้องบางท่านว่าโอ้บ่แช่ก็ได้ รากมันก็ออกดีคือเก่า ถ้าดินมีความชื้นสูงก็จริงครับ แต่ถ้าเฮาปลูกช่วงที่บ่มีฝนล่ะ นี่แหละคือความแตกต่าง ถ้าเฮาปลูกช่วงที่บ่มีฝนส่วนหลายนะพี่น้องจะปลูกกันนี่ช่วงที่ฝนตกครั้งสองครั้งบ่มีดอกฝนตกเร่งๆแล้วไปปลูกส่วนหน่อยครับแบบนั้น สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยหลังจากที่บ่ได้พบพ้อกันนานครับฮักกันไว้ดีกว่าซังกันคือเก่าครับพี่น้องมื้อ EP ในมื้อนี้นะผมจะมาบอกสู่พี่น้องฟังการปลูกมันสำปะหลังอ่ะพี่น้องว่าแช่น้ำยาเร่งรากนี่กับบ่แช่นี่มันมีความแตกต่างกันบ่มีครับผมบอกเลยว่ามีความแตกต่างกันนี่นะเอาหลักๆเลยล่ะเริ่มแรกเลยนี่ความแตกต่างหนึ่งก็คือความสด ถ้าเฮาบ่แช่เนี่ยความสดจะบ่ค่อยมีครับเนี่ยมันจะเป็นแห้งๆถ้าเฮาแช่แล้วมันจะฟื้นคืนชีพเห็นบ่พี่น้องมันจะมีความสดขึ้นมาทันทีนี่แหละคือความแตกต่างและที่นี่ความแตกต่างระหว่างแช่กับบ่แช่นี่เวลาเฮาไปปลูกถ้าเฮาไปปลูกช่วงหน้าฝนพี่น้องบ่อยากแช่ก็ได้ดินมีความชื้นสูงรากมันสำปะหลังเขาก็ออกดีคือกันแต่ถ้าปลูกช่วงฝนตกกระปิดกระปอยคล้ายๆกับว่าตก1 2 3ครั้งนี่ประมาณนี้ตกบ่หลายพี่น้องจะปลูกช่วงกันเดือนเมษาฝนบ่ค่อยมีดอกช่วงนี้ฝนมีหน่อยดินความชื้นก็ต่ำที่นี่เขาก็ต้องมาแช่น้ำยาเร่งรากเพื่อหยังเพื่อเร่งรากมันสำปะหลังให้มันออกดีให้มันออกเร็วให้มันเกิดเร็วให้ตามันแตกเร็วนะครับพี่น้องรากออกตามันสำปะหลังก็ออกเร็วคือกันที่นี่น้ำยาเร่งรากนี่คุณสมบัติของน้ำยาเร่งรากนะน้ำยาเร่งรากมันจะมีคุณสมบัติก็คือเป็นปุ๋ยครับปุ๋ยมีกรดอะมิโนต่างๆว่าง่ายๆคือเขาแช่ปุ๊บนี่มันสำปะหลังเขานี่ก็สิดูดซึมเอาปุ๋ยไว้อยู่ในลำนี่เพื่อหยังเพื่อไปเลี้ยงในช่วงมันสำปะหลังเขานี่แตกตาออกแรกๆเลยนะนั่นแหละข้อดีบัดนี้ถ้าเฮาบ่แช่มันจะบ่มีปุ๋ยหรือบ่มีสารอาหารเพราะว่าหยังเพราะว่ามันสำปะหลังเขานี่เขาเก็บท่อนพันธุ์ไว้มันจะแตกตาใบออกมาเป็นยอดในลักษณะแบบนี้แล้วทีนี้มันรากมันจะเดินแล้วสารอาหารมันจะหมดครับมันจะหมดเพราะว่ามันเอาไปเลี้ยงใบแล้วที่นี่เขาต้องมาแก้ไขโดยวิธีใดก็คือให้ปุ๋ยก็คือแช่น้ำยาเร่งราก15 ถึง 20 นาทีก็จะประมาณนี้เนี่ยแล้วแต่ยี่ห้อใดพี่น้องจะไปเลือกหาเลือกใส่เอาเด้อผมจะบ่แนะนำว่าต้องใส่ยี่ห้อเดียวกันครับผม ปุ๋ยหรือสารอาหารมันจะไปอยู่ในลำนี่ ลำมันสำปะหลังเนี่ย มันจะไปอยู่ในใจกลางมันสำปะหลัง เพราะว่ามันสะสมอยู่ในนี้แล้ว เพราะว่าเฮาแช่ มันก็จะซึมเข้าไป บัดเวลามันแตกตาใบปุ๊บ มันก็จะนำสารอาหารที่อยู่ในนี่แหละ ที่เฮาแช่เนี่ย นำไปเลี้ยงใบ และก็เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮาใหญ่เร็วนะ ใหญ่เร็วกว่าปกติ กว่าเฮาบ่แช่ครับ นี่แหละ ผมเลยแนะนำว่าให้พี่น้องแช่ดีกว่าบ่แช่นะ ถ้าพี่น้องบ่แช่ก็แล้วแต่พี่น้อง แต่พี่น้องแช่ มันก็จะมีข้อดีหลายกว่าข้อเสียครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เจอกันส่ำนี้แหละ EP หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ถ้าพี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้คือเก่าครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ